ประมาณ1 นิ้วทาสีขาวพอสอดไปปุ๊บมันก็กลายเป็นชั้นไงชั้นด้านล่างเนี่ยจะ
อ๋อค่ะ
สูงหน่อย
วางพวก DVD ชั้นที่กว้างๆโล่งๆเช่นทีวีก็เสียบให้มันสูงหน่อยนะครับแล้วก็วางของเป็นพวกกล่องพวกรางไปขณะเดียวกันนะครับกลับมาเรื่องการตกแต่งกัน
ค่ะ
ครับ
นะครับช่องตรงนี้เนี่ยที่เราทำเป็นชั้นเนี่ยเราอาจจะทำเป็นหน้าบานก็ด้วยก็ได้นะ
ครับ ครับ
เพื่อจะเปลี่ยนแปลงสเปซของมันเนี่ยให้มันเหมือนกับว่ามันมีบานปิด
อืม
หรือเราก็เลื่อนไปนะครับเพื่อจะเข้าไปอีกส่วนหนึ่งของบ้าน
ค่ะ
ครับ
นะครับส่วนหน้า
ค่ะ
แฟรง
บานอาจจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยใช่ไหมครับคุณแบงค์
เลย
อาใช่ครับ
ครับต้องรูปไก่งวงใช่ไหมครับพี่
ครับ
ไม่ใช่
อ๋อ
ฮะ
รูปแมวแบบน่ารักน่า
รูปแมวนะครับ
หรือบางมุมในบ้านนะครับก็อาจจะใช้เป็น
รักไปใช่ไหมคะ
sticker wall ก็ได้นะครับเป็นรูปลักษณะเหมือนกับ street นะ EQ
ครับ
ค่ะ
เป็นถนนก็ต้องมีโคมไฟถนนอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่ง
ค่ะ
อืม
ตรงนี้เนี่ยของ Goodrich เนี่ยมีนะครับสำเร็จรูปเลยขณะเดียวกันเนี่ย บางทีเนี่ยคุณแบงค์เนี่ยมีชั้นสูงๆเนี่ยอาจจะ
ครับ
อ๋อ
มีปัญหาหน่อย
ค่ะนี่เลยค่ะ Step Polo นะคะเป็นบันไดอเนกประสงค์นะคะที่มาจาก
ครับ ครับ
Modern Form Home Decorative นะคะ
ครับ
ครับ
สะดวกสบายมากค่ะสามารถพับได้นะคะน้ำหนักเบานะคะ
ครับ อ๋อนี่เป็นอย่างนี้
เลื่อนไปเลื่อนมาได้ยกได้นะคะ
ใช่ไหมครับกางได้พับได้ใส่ในชั้นได้เลย
สะดวกค่ะ
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
ใช่ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถเนี่ยใช้ได้ตลอดนะครับว่า
ค่ะ ไม่ใช้ก็เก็บ
ไม่ใช่ว่าเก็บประหยัดพื้นที่
นี่เขาเวลาใช้เขาจะแขวนไว้กับบานเลยครับพี่ตุ้ม
ครับ
ค่ะ
ตัวบานของตู้อะไรต่างๆก็ได้เลยครับแล้วก็พับเก็บไปในตู้เลยคือไม่ต้องเห็นมันเลย
อ่า ก็ดูเป็นเก๋ๆไปด้วย
โอ้
เวลาใช้
ใช่ค่ะ
สะดวก
ก็เปิดออกมาแล้วก็ดึงออกมาจากที่แขวน
หยิบเข้ามาเลยนะครับสะดวกมาก
ค่ะน้ำหนักก็เบาด้วยค่ะ
นะครับเดินเข้ามาด้านในกันบ้างนะครับส่วนทานอาหารนะครับเรียกว่ามีโต๊ะอาหารที่แบบว่ายาวนะครับขาวน่าทานเลยนะครับแล้วก็มีเก้าอี้เนี่ยอาจจะใช้เลือกหลากสีหลากแบบก็ได้หรือจะชื่อเป็นสีเดียวก็ได้นะครับตัวนี้ก็
ครับ นี่ก็ต้องมี ยาวๆครับ
อืม
เก๋ๆนะครับแต่พิเศษสุดเลยคิวตรงโคมไฟใช่ไหมครับ
ค่ะ อื
นี่ครับ
ครับ
ม
handmade เลยนะครับ
ตรงนี้ก็ทำสัก3ดวงนะครับก็ได้ห้อยๆลงมาได้ดูเป็นเอกลักษณ์นะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ส่วนผนังนะครับทาสีเหลืองให้ต่อเนื่องกันมานะครับชุดครัวของเดิมเป็นชุดครัวคอนกรีตใช่ไหมครับ
อาใช่ครับเป็นคอนกรีต
เป็นท็อปคอนกรีตอยู่แล้วนะครับ
ครับคอนกรีตครับ
ไอ้ตู้ข้างล่างเนี่ยทำเป็นลักษณะตู้แล้วติดล้อ
ครับก็ดึงออก
ค่ะ
ก็เป็น mobile
มาได้นะครับ
ค่ะ
ก็ใส่เข้าไปอยากจะมีลิ้นชักกี่อันก็3อันก็ใส่ไปส่วน
ครับ
ค่ะ
ด้านบนนะครับอาจจะแบบว่าอ้าวพี่แล้วถ้าเกิดมีน้ำมาแล้วผมจะเก็บของไว้ที่ไหน
อืม
อืม
นะครับก็ต้องทำชั้นลอยหน่อยใช่ไหมอีคิว
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
นะครับ
ผมนะครับชั้นลอยนะครับจะมาใช้หน้าบานธรรมดาเนี่ย
ครับ ก็ดูมันแบบ
ก็ไม่ใช่สไตล์เรานี่นะนี่นะครับหน้าบานนะครับเราเลือกใช้นะครับเป็นบานม้วนนะครับอุปกรณ์บานม้วนสำเร็จรูปนะครับจาก Modern Form Home Decorative นะครับตัวนี้เนี่ยเปิดขึ้นเปิดลงเนี่ยนะครับเรียกว่านิ่มกลิกเลยนะฮะครับ
แต่บ้านเนี้ยก็ยังมีอีกจุดหนึ่งค่ะ
ต้องครับ
ตรงไหนครับ
ที่ต้องพูดถึงนะครับเป็นของที่ไม่ควรจะอยู่ด้วยกันเลย
ใช่ค่ะ
นั่นนะ
แต่อยู่ด้วยกันได้คืออะไรครับ
ครับ
ใช่ค่ะคือเลี้ยงปลาปลาอะไรคะ
เกรซ
เป็นตู้ไม้น้ำครับมีไม้น้ำแล้วก็มีปลาตัวเล็กๆ
เอาละครับตอนนี้ครับเราพานะครับเจ้าโยกเยกนะครับไปดูภาพรวมของบ้านใหม่ของเขากันครับ
มาดูทิปส์วันนี้ดีกว่านะครับการดีไซน์ชั้นนะครับเพื่อรับที่อาจจะมีเคสน้ำท่วมหรือจะบอกว่าน้ำไม่ท่วมแต่เป็นชั้นเก๋ๆก็ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ใช้ลักษณะบันไดเหล็กนะครับตั้งมาเป็นโครงขึ้นมาเลย
บันไดลิงนั่นเองฮะ
แล้วสอดเป็นไม้เข้าไปนะครับเพราะงั้นเนี่ยเราก็ได้ชั้นแล้วก็ปรับระดับได้ด้วยนะครับ
ครับ ถูกต้องนะครับ
ค่ะ
ทาสีดำซะหน่อยถ้าเข้าบรรยากาศ loft นะ
และดูเท่นะฮะ
ค่ะ
ครับครับ
ทิปที่สองเนี่ยรักแมวใช่ไหมคะแต่เราก็ยังไม่อยากให้แบบว่าบ้านเนี้ยดูแล้วแบบว่าเอ๊ะอะไรเนี่ยแปลกๆใช่ไหมคะเราก็ต้องทำอะไรที่เก๋ๆเท่ๆใช่ไหมคะ
ครับ ให้แมวออกกำลังกายด้วยนะครับ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีแบบว่าชั้นนะคะเรียนแบบว่าสลับฟันปลาขึ้นไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็เจ้าแมวตัวน้อยเนี่ยก็จะได้ปีนเล่น
ครับ
นี่นะครับ
นะคะแล้วมันก็ดูเป็นดีไซน์
สเต็ปขึ้นไป
เหมือนกับหน้าผาจำลองของแมวนะฮะ
ด้วย ถูกค่ะ
ครับ
สินค้ากลุ่ม Vintage หรือ French Vintage ของเรานะครับได้รับความนิยมมากพอสมควร French Vintage ของเราเนี่ยมีความครบของสินค้า ไม่ว่าจะเป็น Living Room Dining Room และตลอดจน Bedroom ในความหลากหลายของสินค้าเนี่ยครับทำให้ลูกค้าเข้ามาแล้วจะได้ความครบที่เดียวนี่สไตล์ French Vintage กลับมานิยมเนื่องจากว่าความเป็นธรรมชาติของไม้ที่แสดงถึงลายไม้นั้นคุณค่าอย่างนี้เขาเรียกว่า timeless คือไม่มีความล้าสมัย คงเส้นคงวาในสังคมของสไตล์การตกแต่งได้นานนะครับ เฟอร์นิเจอร์ของเรานะครับจะมีสีออกเป็นสีขาวครีมทำให้การแต่งบ้านในเชิงของการใช้สีของวอลเปเปอร์หรือผ้าม่านนะครับก็จะง่ายขึ้นนะครับนั่นคือสิ่งที่ลูกค้าเนี่ยฮะ ไปแต่งเองง่ายขึ้น แล้วก็ประกอบกับว่าเฟอร์นิเจอร์ของเรานะครับกำลังได้รับความนิยมไปที่เขาใหญ่เยอะมากเลย คนที่มีบ้านหลังที่ 2 เป็นสไตล์รีสอร์ทนะครับซึ่งสไตล์ French Vintage ก็สามารถเข้ากันได้ดีนะครับนี่คือสิ่งที่ลูกค้าให้การตอบรับในคอลเลกชันนี้ครับ
เมื่อไม่นานมานี้บริษัท Asian Property Development จำกัดมหาชนหรือ AP ได้จัดงาน AP Aspiring Sense ซึ่งรวมบ้านกลางเมืองทุกทำเลทั่วกรุงเทพ พร้อมเปิดตัว 3 โครงการใหม่โซนลาดพร้าว เพื่อตอกย้ำความเป็นผู้นำทาวน์เฮาส์ในเมือง พร้อมเปิดตัวฟังก์ชันดีไซน์ล่าสุด ผ่านแฟชั่นโชว์ Walk in Closet Inspired by บ้านกลางเมือง โดยมีคู่รักแห่งปี คุณวิกกี้สุนิสาเจตและคุณชัยชาติโยดม พร้อมกับเหล่าเซเลบอีกมากมาย เดี๋ยวเราไปฟังคำตอบจากคุณวิทยการจันทวิมลผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการบริษัท Asian Property Development จำกัดมหาชน หรือ AP กันดีกว่าค่ะ ว่าทำไมต้องบ้านกลางเมือง
ข้อแรกนะครับก็คือเรื่องของตำแหน่ง location เนี่ยของบ้านกลางเมืองนี่อยู่กลางเมืองจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโซนลาดพร้าวโซนศรีนครินทร์หรือว่าโซนสาทรตากสินนะครับอันที่2นะครับการออกแบบไม่ว่าจะเป็นออกแบบเรื่องของส่วนกลางประตูทางเข้าที่บ่งบอกถึงฐานะของคนที่อยู่อาศัยนะครับแล้วก็อันที่ 3 ก็คือเรื่องของฟังก์ชันการใช้งาน อันที่ 4 เลยเนี่ยก็คือเรื่องของการที่เป็นแบรนด์ AP เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในการออกแบบ แล้วก็มีการดูแลลูกค้าอย่างดีนะครับอันสุดท้ายก็คืออยู่ในราคาที่เหมาะสม เพราะฉะนั้นนี่คือทั้งหมดว่าทำไมถึงต้องเป็นบ้านกลางเมืองของทุกๆคนครับ
เรียกได้ว่า AP เป็นผู้นำทางด้านการสร้างนวัตกรรมใหม่ของที่อยู่อาศัย เพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนเมืองได้อย่างสมบูรณ์แบบจริง ๆ ค่ะ
ต้องถามความรู้สึกคุณแบงค์ครับว่าเป็นยังไงบ้างครับเห็นบ้านของตัวเองแล้ว
ครับ
โอ้โหถูกใจมากๆเลยครับ
ครับ
มีที่ให้แมวได้เล่นนะที่ให้แมว
เลี้ยงแมวด้วยนะฮะ
อืม
ได้เล่นนะครับแล้วก็ความรู้สึกที่เหมือนเขาอยู่กับเราตลอดทุกที่เลยนะฮะรอบบ้านเลยแล้วก็เรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องของการที่น้ำจะท่วมอีกตรง
ครับ ครับครับ
ค่ะ
นี้
อืมคุณแบงค์ชอบเนี่ยเราก็ดีใจนะครับ
ครับผม
ใช่ค่ะ
ครับวันนี้แล้วก็ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเราดีใจมากเราก็เลยมีของมาฝากด้วย
ครับ
อ่านะครับ
นะคะ นี่เลยค่ะ เสื้อเก๋ๆนะคะ นี่ซื้อข้างนอกไม่ได้นะคะ
ครับ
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 ค่ะ
มีที่นี่ที่เดียวนะครับ
โอ้ขอบคุณมาก
ของ
รายการ
ครับ
โชว์รูมค่ะ
โชว์รูมนะครับ
ของเราครับแล้วก็นี่ครับ
นะคะแล้วก็แคตตาล็อกนะคะจาก Modern Form Home Decorative นะคะเมื่อ
ครับ ครับ
นี่ครับ
กี้ที่เราพูดถึง Stepolo ค่ะ
ทัฟฟาโล
ครับ
ครับตัวนี้
เนี่ยเลยค่ะ
ครับ
ลองเอากลับไปอ่านดูนะคะ
ครับ
ประโยชน์สุดยอดมากนะครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ค่ะเราก็ยังมี
นี่อะไรฮะ
ของที่ระลึกมาแจกกันนะคะ
อ่า
ครับน่ารักจังเลย
จาก AP
โอ้
ค่ะอันนี้เป็นที่เปิด
ครับโอ้โห
โอ้โห
นี่ไง
จุกขวดต่างๆนะคะ
ตอนแรกแจกแข็ง
เวลาไปเที่ยวที่อื่นไม่
คุณครับ
ค่ะ
ต้องเสียค่าเปิดขวดเลยบอกผมนี่เองครับ
ค่ะเอาไปด้วยพกไปเอง
โอ้โหอันนี้ใช้ได้เลยนะครับ
อันนี้ใช้ได้ทุกที่ใช่ไหมคะ
โอ้
โอ้
แหมไอเดียดีจริงๆนะ
ค่ะ
ครับ
ครับครับ
ใช่ค่ะอัปเดตโครงการดีๆของ AP ได้นะคะที่ www.ap-thai.com นะคะ แล้ววันนี้เรายังมีเพื่อนสนิทอีกคนหนึ่ง
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ที่ EQ ชอบมาก
โอ้โห
อ่า
ตอบปัญหาได้ทุกอย่าง
พี่ก็รักนะพี่คิวไม่
รู้หมด
ใช่ค่ะ
ได้ชอบคนเดียวพี่ก็ชอบเพราะว่าดูแล้ว
ค่ะ
นี่ไง
มีความรู้นะครับ
ถูกต้องครับ
จริงค่ะจริงค่ะ
มิสเตอร์โฮมใช่ไหมครับเกรซครับแล้ววันนี้เขาจะพาไปไหนครับ
ถูกต้องค่ะ ไปที่บ้านที่สุรินทร์นะคะ
ครับ
ครับ
ที่นั่นนะคะ โอ้โห มากมายเลยค่ะ
ไฮโซ
ครับ
มากๆนะฮะ
นะครับอืม
ค่ะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมมิสเตอร์โฮมกันอีกครั้ง สัปดาห์ที่แล้วผมพาไปชมห้อง Walk-in Closet กันไปแล้ว และในวันนี้ผมจะพาไปฟังดีไซเนอร์พูดถึงแนวคิดและเทคนิคการใช้อุปกรณ์ fitting ตามจุดต่างๆในบ้านหลังนี้ เช่น บริเวณประตูทางเข้าหลักหน้าบ้าน